<laughs> ได้งัวถือก ได้งัวถือกมาปันพี่ปันน้องอีกแล้ว
ครับ
ลูกตัวแม่บัดนี้
ลูกตัวแม่ลูกสองตัว
ลูก
ลูกงาม
ลูกที่ใดก่อนครับนะ
ลูกตัวที่สอง
ลูกที่สอง
ครับ
ได้จักเดือนแล้วครับ นางน้อย
โอ้ย สิบ่ว่าง 4-5 เดือนนี่หว่า
นางน้อยตัวแม่ครับ ประมาณ 4-5 เดือน สิลูกที่สองหรือที่สามนี่แหละพี่น้องตัวนี้
เดือนนี้เนาะ
ครับ แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 127 28 ครับ
วงเล็บกินหญ้าเก่ง
ๆ ประกันกินหญ้าเก่ง
ปากกว้าง
ประกันตำหนิให้เนาะครับเนาะ
ประกันตำหนิให้เพิ่นทุกอย่าง
ครับ ทั้งแม่เพิ่นน่ะ
ครับ
ตอนนี้เป็นจังไดครับ ท้องว่างเรื่องใดแม่เพิ่น
ตีท้องว่างให้
คุยกันท้องว่างเนาะครับเนาะ
ครับ เครื่องดำนี่เนาะ
นี่นางน้อยนี่เครื่องดำครับพี่น้อง เปิดเท่าไหร่ครับ
26,500
26,500
ครับผม
ถืกปานน้ำ
น้ำ
ได้มาซาวหนึ่ง ว่ากำไรจัก 4-5 พันก็เอาดอก ว่าซั่นหมอน้ำมา
ได้เทื่อละ 400-500
เว้าหยอกหมอน้ำครับพี่น้อง ค้าขายช่วงนี้ได้กำไรหลักร้อย
ได้ฮอด 500 ว่าดี
ครับ
เนาะ
ว่าแต่บ่ขาดทุนนี่ถือว่าดีแล้ว
ตะกี้ 30,000 กว่าแล้วส่ำนี้เนาะ
ครับ อ่ะ ซาวเท่าไหร่ก็ล่ะ
26,500 ครับ
26,500 ต่อได้ปะครับ
ก็
จักหน่อย
นิดหน่อย
ครับผม <laughs> พอได้เล่มเนาะ เอาอีกจักบาทเนี่ย เบอร์โทรครับผม
096
096
365
365
0317
0317
ขอบคุณหมอน้ำเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับ อ่ะ ฝากโคมลูกโตแม่ไปครับพี่น้อง